Own you.
แค่เห็นก็รู้เลยว่ามันสามารถอ่าน ใจเจ้าได้
Absolute says the dead Squiddy had a weapon.
รู้เราได้ ท่านแอบสู ตบอกว่าความตายนี่แหละคือ อาวุธ
I reckon the killer nabbed it and scooted off to that looter camp.
จากนั้นแล้วเนี่ย ข้าก็ เลยฆ่ามันนี่แหละ แล้ว ก็เอาของของมันออกมาจากแคมป์ของมัน
We find who killed it, and we find who took that weapon.
เราจะหาคนที่ ฆ่ามัน แล้วเราต้องการอาวุธมันมาตกลงกันไหมทันใดนั้น
So settle in.
ก็มีควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมารอบตัวฮอบกอบบินนะครับนะ
As the hobgoblin bellows his incantation.
I command
ข้าขอสั่ง
corpse, speak
ให้เจ้าจงลุกขึ้นมา
and say Sif, Lucan
ลุน
Kontek, Shukotrak.
เฮ้ยได้ผลว่ะสักทีครับ
The hideous corpse rises,
เจ้าร่างนั้นน่ะได้ลุกขึ้นมา
tentacles writhing.
tentacle ของมันกลับมาทำงานอีก ครั้ง
Your heart seizes,
คุณหัวใจเต้นตุ้มๆต่องๆ
and are questioning the creature might recognize you as its killer.
มีแต่คำถามไปหมด เลยเจ้า สัตว์ตัวนั้นน่ะมันจะจำได้หรือเปล่านะว่าคุณเป็นคนฆ่า ก็คือว่ามันคือตัวที่เราเอาเท้ากระทืบนั่นแหละครับนะ อ่ะลองดูก็ได้ครับไม่เสียหายนะครับนะ กูโดน buff อะไรเข้าไปบ้างวะเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมครับแม่งคือต้องใช้มากกว่าดวงแล้วแหละดูทรงนะครับนะอ่ะไม่เป็นไร ดีกว่าไม่เคยลองนะครับเอาไปสองนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ลบหนึ่งเข้าไปอีกบวกหนึ่งเข้าไปอีกอ่ะสองครับผมนะตามนั้นแหละ fail นะครับนะ ดูเหมือนว่าคุณส่งกระแสจิตไปทาง
Your penetration. He speaks his first question.
ทางนั้นอ่ะ แต่เขาอ่ะไม่อยากจะตอบคำถามกับคุณครับเพราะเขา
Talk to me, freak.
จงบอกไอ้เจ้าปีศาจ
Who killed you?
ใครคือคนที่ฆ่า เจ้า
The creature responds,
ร่างกายนั้นตอบแต่ว่าได้มีข้อความมามีแต่ความทรงจำคุณเห็นได้
not in words, but memories. You see a clawed hand open a holding pod,
เลยว่า มันน่ะเปิดออกมาจากพอร์ตแล้วในตอนนั้นน่ะก็มีเพียงแค่ความมืดมิดที่อยู่เบื้องหน้ามัน
devoid of flesh, only darkness.
Damn it!
บ้าเอ้ย
Tells me nothing!
เอ้ยพูดอะไร ที่เป็นประโยชน์หน่อยสิเว้ย
The memory fades, and the corpse awaits the next question.
ความทรงจำ นั้นมันค่อนเลื่อนเลือนลาง เจ้าศพนั้นนะครับไปที่คำถามต่อไปมึงมึงคาดมึงคาดหวังว่าเราจะทำอะไรได้เหรอวะหรือว่าดีกว่าไม่ได้ลองเหรออ่ะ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 ดีกว่าไม่ได้ลองอ่ะอ่ะโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ซอซีจังนะครับโอ้โห <laughs> อย่างนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเออ <laughs> อ่ะอ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นจะไม่ success มาให้เลยนะครับนะโอเค
Ragslin's thoughts roil,
ทันใดนั้นนะครับนะ
then still.
อ่ารัสเซลเนี่ยก็รู้สึกถึงคุณได้
Your words will be his.
ดูเหมือนว่าเขาได้รับข้อความของคุณมาแล้ว
You navigate carefully. With Ragslin's voice, you ask.
คุณเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าราเกสจะถามอะไรโอเคทีนี้เราฝากถามเขาได้แล้วนะครับนะอ่ะใครคือแอบสูท
Who is the Absolute?
Ragzlin frowns in confusion at a question he would never have asked.
ลักเนี่ยก็ ตกใจเหมือนกันครับอยู่ๆพูดอะไร ออกไปนะครับทำไมกูอยากพูดอย่าง นั้นออกไปครับทันใดนั้นนะครับคุณ
You see an eye,
ก็ได้เห็นภาพนิมิต
curved drow blades, crude goblin torches,
นะครับที่มาจากเจ้า อสูรที่อยู่ตรงหน้านะครับนะ
gnoll teeth dripping blood.
ทั้งบรรดาดาบที่ถูกยก
You see other mind flayers arranged in a serene circle.
ขึ้นคบเพลิงที่ถูกชูช่อไปมา คุณรู้เลยเลยว่าคุณเห็น Mind Flayer มากมาย
Absolute unity.
และ Absolute เนี่ยจะมารวมกัน
Absolute power.
และนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า Absolute Power
You're kidding me.
ล้อกันเลยหรือไง
Very helpful, Squid.
เยี่ยมเลยใช้ประโยชน์มากเลยไอ้เจ้าปลาหมึกน้อย
Suspicion floods Ragslin's mind.
ตอนนี้รัสเซลนะครับนะเข้ามา
Your brain howls as you force a final query into his throat.
ในหัวของคุณนะครับนะและพยายามที่จะ ควบคุมนะครับนะ แล้วเจ้ามาทำอะไรที่เฟอร์รุน
What
เจ้า มาทำ
were you doing in Faerun?
อะไรที่เฟ รุน
Curiosity conquers his suspicions.
ถึงแม้จะยังสงสัยอยู่ว่ากูถามออกไป ทำไมนะครับนะ
You suck in a breath of relief,
เอาเป็นว่าคุณ ก็รู้สึกสบายใจที่เขา
and visions consume you once more.
ถามอย่างนั้นดีกว่า แล้วในตอนนั้นนะครับนะก็คือ
A swarm of Githyanki dragon riders, silver blades held high,
ก็ได้เห็นแล้วครับว่ากองกำลังมังกร เนี่ยไล่ล่าเข้ามาพร้อมกับเงาวิบวับของดาบเงิน
control panels melting,
การควบคุม
flesh pods spilled open.
อ๋อห้องควบคุมของพวกเขา อ่ะที่
The corpse collapses,
ร่างนั้นอ่ะไม่ สามารถตอบคำถามได้ต่อไป
silent once more.
Oh,
อย่า เพิ่งข้ายังถามไม่หมด
I'm not done!
เรียบร้อยครับ ในเมื่อไม่มีคำตอบไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนฆ่ามัน
No killer and no damned weapon!
เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอาวุธนั้นคืออะไร
The damned drow was right.
เพียงแต่ว่านั่นก็ถูก อย่างหนึ่งอะนะ
Can't let her get all that glory.
บางทีเนี่ย ข้าคงจะให้นาง เนี่ยได้
Seems I ain't done with you.
ชัยชนะมาได้อยู่ดี
Report to the drow.
เอาล่ะ แต่ข้ายังไม่ จบกับเจ้านะ
Minthara's the name.
อธิบายมาสิ
She's mounting an attack on that blasted grove.
ลองไป คุยกับห้องข้างๆอ่ะ มือขวา ของข้าน่ะ
Tell her you join her.
นางเตรียมพร้อมอ่ะเพื่อที่จะทำสงครามอยู่พอดี เนียนรับไปก่อนดีไหมเนียนรับไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เออ กูเบอร์เบอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ จงฟัง นี่คือเกียรติของท่านแอบสลูท
She fertilized the field
เธอในตอนนี้ เนี่ยต้องการจะเห็นความตายอยู่เบื้องหน้าทั้งมวล
with the dead.
เส้นทางจะต้องโชกไปด้วยเลือดของพวกมันที่หลั่งริน เมืองของพวกมันจะต้องถูกเผาเป็นเถ้าธุลี แล้วให้พวกมันได้เจอว่าใครคือท่านแอบสลูทอันแท้จริง อ่า มินทารานะครับนะ Aura of Protection ใช่ไหมอืม Protection จากอะไรเหรอ <laughs> พี่ครับ คนสวยๆแบบนั้นนะ <laughs> มึงคิดว่ากูสนเหรอในนาทีนี้นะครับนะ
Seems these true souls have their limits.
เรียบร้อยครับ นางตาลบูดไปแล้วครับ อันนี้เป็นอภินันทนาการนะครับนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ
My hand slipped.
ตายครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย มีคนมา กระโดดหนีครับ กระโดดหนี กระโดดหนี ถ้าถามว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรอะครับ turn-based ไหม ไม่ กูเถียงขาดใจนะครับ นี่คือ Splinter Cell นะครับนะ เวอร์ชัน อาร์ พี จี นะครับนะ เออ ตกลงมัน อาร์ พี จี ไหมล่ะพี่ ไม่ใช่โว้ย คือ อาร์ พี จี ไม่จำเป็นต้อง stealth โว้ย <laughs> และส่วนใหญ่ อาร์ พี จี ที่กูเคยเห็นมาแม่งทำระบบ stealth ไม่ค่อยดีด้วย
The corpse regards you
ร่างนั้นนะตอบสนองคุณนะครับนะ เพราะไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรนะครับนะ
lifelessly.
เออ ตายเพราะกับดักกูนะครับนะ อะไรคือสิ่งที่แอบสูตต้องการจากพวกผู้ลี้ภัยด้วย ความเป็นนิรันดร์ความรุ่งโรจน์ของพวกเราทั้งผอง แกทำงานร่วมกับใครอีกไหม ทำงานกับท่านแอบสูตแล้วก็สหายคนอื่นๆ ง่ายๆ คือแม่งทั้ง dungeon นะครับ น้อง Shadow Heart ทำเป็นงอนนะครับว่า ไม่มาช่วยเราก็ได้ ไปลุยคนเดียวเลยไป เป็นไงครับเฮียกู <laughs> กูกูไถฐานเขาสเละนะครับนะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ มันเป็นกอบบินนะครับนะ เออ กูไม่เถียง